เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมาแฟนคลับคอนเสิร์ต EDM อีสานแดนซ์ เดินทางเข้าชมคอนเสิร์ตศิลปินลูกทุ่งอินดี้ระดับแนวหน้าของเมืองไทย ณ สนามไร่ BN เขาค้อ อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ ทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นไปอย่างคึกคัก โดยมีศิลปินระดับแนวหน้าและภายในงานยังได้จัดมีบอลลูนโชว์ เครื่องเล่นเด็ก นวดแผนไทย และให้เด็กที่มีความสูงต่ำกว่า หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตรเข้าฟรีด้วย สำหรับการจัดคอนเสิร์ต EDM อีสานแดนซ์ มิวสิคเฟส สองพันยี่สิบสี่ นับเป็นคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่อีกหนึ่งรายการของจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งทุกคอนเสิร์ตที่ผ่านมาได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากนักท่องเที่ยว ในแต่ละคอนเสิร์ตมีนักท่องเที่ยวในพื้นที่และต่างจังหวัดจำนวนมาก หลั่งไหลเข้ามาเที่ยว ทำให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจ กระตุ้นการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดเพชรบูรณ์ ส่งผลให้โรงแรม รีสอร์ท โฮมสเตย์ ร้านค้า ร้านอาหาร ร้านขายของฝากต่างได้รับประโยชน์ทั่วหน้า